What is this? Chinese cabbage.
เดี๋ยวพี่วายังระบายไม่เสร็จอายารอก่อนนะคะ
และนี้อะไรคะ อันนี้อร่อยมากเลย เรียกว่า chili sweet pepper.
ยาวจังเลย
Sweet pepper. อันไหนอ่ะสี green ไหนลอง
สี green สี green เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วายังระบายไม่เสร็จค่ะอายารอแป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs> อันนี้อะไรครับ
อ่า พี่วาเสร็จแล้วยังคะ
Mango เก่งจังเลยลูกใครเนี่ย
อ่ะพี่วาเสร็จแล้วอ่ะให้อายาด้วยอ่ะแบ่งกันเก่งมากค่ะ โอ้โอ้ลูกสาวเหงื่อไหลจนจะลงตาละเธอไปเปิดแอร์ให้ลูกหน่อยดิโถมันขี้ร้อนอะไรขนาดนี้ ส่วนใหญ่แม่ออยซื้อของเล่นให้น้องที่ไหน อ๋อถ้างั้นต้อง จริงๆออยแทบไม่ได้ซื้อเลยอะที่เห็นตรงนี้นะ ก็คืออันนี้คือมีแฟนคลับซื้อให้ หนังสือการ์ตูนต่างๆ ตรงนี้นะก็คือป้าหน่อย แล้วก็ เอฟ ซี ต่างๆ ที่แบบว่าเวลาไปเจอตามงาน แล้วก็มีคนส่งมาให้ที่บ้านอะไรเงี้ย ก็คือแม่ทิพย์ทั้งหลายเลย แม้ว่าจะเป็นของที่อยู่ตรงนี้ ก็คือแม่ทิพย์เนี่ยตัวเล็กตัวน้อยตรงนี้ก็คือไม่ใช่ฉันซื้อเลยเนี่ยแม้กระทั่งกระปุกออมสินตรงนี้ก็ไม่ใช่ ข้างหลังกระปุกออมสินก็คือป้าเอ็ม ข้างหน้าตรงนี้คือนโบ แล้วก็ตัวเอ่อไดโนเสาร์เนี่ยคือแฟนคลับเป็นแม่ทิพย์สักคนหนึ่งเนี่ยตัวนี้นโบสีเขียวกับตัวเป็ดนี่นโบ ฉันจะต้องซื้ออะไรอีกไหมไม่มี
วันนี้เรากินบะหมี่กึ่งนะ
อืม
ให้มาให้ พี่หนูทำนะ
ไดโนเสาร์อยู่นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแม่ทิพย์ซื้ออีกเช่นกัน ส่วนอันนี้คือที่ออยชอบมากคือของ Palfish ดีมาก แล้วเขาไม่ได้มีแค่อย่างนี้นะ คือของที่เขาเป็นสื่อการเรียนการสอนเขาดีแบบทุกอัน อันนี้เป็นปากกาที่แบบช่วยอ่านนึกออกไหมถ้าแม่แม่แบบเนี่ย ก็คือเอานางอะไปลูดกับตัวตัวหนังสือนางอ่านออกเสียงมาได้ ดีมาก แล้วของนี่คือถ้าไม่ได้บอกว่าเป็น Palfish นะ นึกว่า นึกว่า iPhone วัสดุดี บอกว่าเป็นซัมซุงอะไรอย่างนี้ได้เลย มีวิธีแนะนำให้เด็กๆหน้าเงาไหม ทาครีมค่ะ จริงๆก็ใช้ครีมที่ทาตัวนี่แหละทาหน้าไปด้วยได้นะคะ
อุ้ยเจ็บไหมลูก
I miss T and P T and P go to school now, Elisa. And this evening they have piano class.
อ่ะร้อง Sunflower ให้พ่อฟังหน่อยได้ไหมแล้ว
รักทั้งครอบครัวเลยค่ะอุดหนุนสินค้าที่ไหนคะ
โอ้
อยากจะอุดหนุนตัวไหนจ๊ะ
โอ้โทษที
จะเป็นขนมหรือจะเป็นเอ่อสกินแคร์หรือจะเป็น โซลาร์เซลล์ <laughs> เรามีแบบหนักเลยหรือว่าอีกหน่อยถ้าเราเปิดคาเฟ่แบบซูคาเฟ่นะ
ทำอันนี้ไหมจะถามหน่อยทำยาดมไหม
อ่ะมีใครอยากได้ยาดมยาดมลูกเราสี่คนมั้งเอายาดม เราจะทำไงอ่ะ
ก็ต้องไปหาซัพพลายเออร์แต่ว่าเราเอากลิ่นที่เราชอบ
เรารู้จักเราไม่ได้รู้จักหรอกเอ่อน้องเราเขารู้จักโรงงานตาถ้วยทองไปคุยไหม
อ่าเออ ทำออกมาสักกี่ชุดดีพันชุด
พันชุดเขาจะรับทำหรือเปล่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่า
หรอ
เราอย่าทาไอ้ทำครีมทายุไอ้ยาทายุงกัดเด็กอะทาแล้วเด็กไอ้ตรงยุงกัดมันไม่ดำ
หมื่นชุดไม่ได้ขาย อ่า
วันนี้ไม่มีการจัดทรงผมเรียวมาก ก็คือพ่อพ่อบอกพี่ฟ้าไปว่าไม่ต้องตึงทุกวันพ่อกลัวลูกสาวหัวล้าน <laughs> ไม่งั้นก็จะไม่ใช่ทรงนี้หรอกเพราะทรงนี้นี่จะไม่ผ่าน คิว ซี ป้านุชกับพี่ฟ้าแน่นอน
What's this อันนี้อะไรคะ
อัญญาเรียกชื่อพี่โรสหน่อยได้ไหม อัญญาเรียกชื่อพี่โรสหน่อยได้ไหม <laughs> อัญญาเรียกพี่โรสหน่อยวันนี้วันเกิดพี่โรส เนี่ยเป็นของขวัญ
นะเรียกหน่อยนะพี่โรส พี่โรสสุขสันต์วันเกิดค่ะ <laughs> อยากรู้ เดี๋ยวนี้เขาใช้คำพี่ทีเข้าไปทุกที
<laughs> หน้ามันเต้นแลน
เอ๊ะน้องพี
อัญญาไอวาทำอะไรคะ อ๋อเล่นเปียโนเหรอคะ แม่ออยใจเย็นมากไม่จริงๆอ่ะไปออยไม่ได้เป็นคนใจเย็นเลย แต่ว่าออยจะสามารถใจเย็นได้กับเด็กตัวแค่นี้ เอาอะไรคะ ให้เปิดซิปใช่ไหมคะ ไหนบอกใหม่ซิเปิดซิปค่ะ เปิดซิปหน่อยค่ะอันนี้ลูกหนูจะเอาอะไร
พี่วาครับ
พี่วากินข้าวคำหนึ่ง อ่ะแล้วพี่วาจะเอาอะไรออกก่อน ฮะ พี่วากินข้าวก่อน เอาไม่กินข้าวแล้วอดกินออเรนจ์จูสนะ
อดกินแล้ว
เหมือนตอนทีพีตัวแค่เนี้ยโอ้ยออยก็ดูใจเย็น เพราะว่าเรารู้ว่ามันยังไม่รู้เรื่องไง แต่ถ้ามันยิ่งโตยิ่งโตแล้วมันยังไม่รู้เรื่องอยู่นะอันนี้เริ่มโมโหละ
นิ่งเง่ง เลมอน
อัญญาเคี้ยวหมดปากยังคะ
เซี่ยงเจียง
มามีว่าเราไปนั่งกินเรียบร้อยดีไหม
บานาน่า
I hope girl will learn to speak English.
ต้องเรียนอยู่แล้วเพราะว่าที่โรงเรียนเขาเรียน
Mm. Of course, Elisa. They will go to same school with his with her brothers. พี่ทีน้องพีไปโรงเรียนตอนกี่โมง พี่ทีกับน้องพีนะ ทุกวันนี้มามีตื่นตีสี่ครึ่ง
อะไรพี่นุชพูดกับใครอ่ะ อ๋อนึกว่าพูดกับบีม
แล้วก็เอาลูกคนแรกนะขึ้นมาแปรงฟันเนี่ย ตอนประมาณสักตีห้ายี่สิบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จทุกคนรวมถึงเก็บที่นอนเนี่ย ก็ประมาณน่าจะก่อนหกโมงนิดนึงอะไรเงี้ย
กินข้าวไอ้วะ
ก่อนหกโมงแหละ แล้วมามีก็จะลงมาเตรียม
พี่วะ พี่วากินข้าว
ขนมของว่าง ขนมปังท่าแยมอะไรเงี้ย
พี่วาหนูคืออะไรคะ
ให้เขาไปกินที่โรงเรียนใส่น้ำกระติกอะไรให้เรียบร้อย
อันนี้คืออะไรคะหือ
แล้วก็เอาของขึ้นรถ
กินข้าวก่อนได้ไหม
ลูกจะออกจากบ้านเนี่ยประมาณหกโมงสิบถึงหกโมงสิบห้าไม่เกินนี้
ข้าวก่อนนะ พี่วากิน
แต่ถ้าเกินนี้ก็คือยี่สิบสามสิบก็แล้วแต่แต่ว่าถ้านางออกเวลาที่เราคาดการณ์ไว้ก็คือไม่เกินหกโมงสิบห้านางจะถึงโรงเรียนประมาณ
งั้นพ่อพ่อแม่พี่ไม่กินก็ได้นะ อ่ะอ้าปาก
หกโมง
กินก่อนคนสวย
สามสิบห้าถึงหกโมงสี่สิบ
นะ
อย่างนี้
อ่ะอ้าปากค่ะ พี่ไอวา
ถึงแล้ว เพราะเมื่อก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้ เมื่อก่อนเราตื่นตีห้าใช่ไหม
นะพี่ไอวากินข้าวก่อนได้ไหมคะ
แล้วเราก็ทำสเต็ปอย่างนี้แหละ ก่อนจะออกจากบ้านก็คือหกโมงสี่สิบ
นะทำให้พ่อหน่อย
หกโมงสี่สิบห้า
โอเค
หกโมง
ข้าวหน่อย
ห้าสิบ ไปถึงโรงเรียนเจ็ดโมงครึ่ง
พี่ไอวากินข้าวค่ะ อ่ะ
แล้วพอไปถึงเนี่ยมันไม่ได้ไปถึงปุ๊บมันเข้าได้เลยไง
เก่งจังเลย
มันต้องไปวนหาที่จอด
เก่งค่ะ
มันจะต้องเดินทางไกลออกไปข้ามถนนเข้าโรงเรียนสาย รู้สึกว่าพอกันที ฉันไม่ชอบแบบนี้ ก็เลยต้องยอมตื่นเช้าแทน
พี่วาเคี้ยวด้วยนะไม่ใช่อมข้าวนะคะ
กิฟได้จากไหนคะ ก็แม่ทิพย์สักคนหนึ่งนี่แหละ
อันนี้มันคือกิฟต์เหรอ
กิฟ อยากได้ยาดม คุณประภาพันธ์อยากได้ยาดม
อาปากอัญญา อัญญา
อุ๊ย
ไม่งั้นไม่ให้เล่นนะคะ
ดอกไม้หล่นพ่อพ่อติดให้หน่อย
ยังไงอะติดไม่เป็น มา พี่เจ๊บาคะพ่อพ่อติดให้ติดฝั่งไหนนะ ฝั่งเดียวกับจุกเหรอ
นี่ไง ใช่ โถดูเหงื่อออก ดูดิ แฉะเลย ตรงนี้สิพ่อพ่อ อันอัญญาเรียกพี่เจิมหน่อยสิพี่เจิม มันเกิดพี่เจิมอีกแล้ว พี่เจิม ไหนพี่วาเรียกพี่เจิมสิ อ่ะพี่เจิมหน่อย พี่ พี่เจิม
พี่เจิม ของพ่อ
อัญญา did you go swimming <laughs> อัญญาไปว่ายน้ำมาหรือเปล่าคะ ใช่
วันนี้วันนี้ฉันไปไหนนะคะ
She said yes.
เขาอ่านให้ฟังเอาไหมปิงปิง
อ่ะ
ปิงปิงเขาทำอะไรคะ
มีหลายคนอยากได้ยาดมนะ อ่ะเดี๋ยวจะไปขอดำเนิน
เขาขาย
การพูดคุยกับ
ข้าวก่อนเคี้ยวข้าวด้วย
ทาง ถ้วยทองหรือว่าอาจจะเป็นเจ้าอื่นยังไม่รู้ว่าใครจะรับท
ปิงปิงขายของ
ำได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ปิดเทอมโรงเรียนมีงานใช้ใกล้ออกร้านสังสรรค์เฮฮา ปิงปิงขอแม่ขายของเสื้อผ้ามือสองของเก่าเอามา
อายางามงาม ดูดิ
อ้ำอ้ำก่อน
พี่นุ้ยก็คืออดทนมากอดทนในการป้อนข้าวลูกฉันถ้าเป็นฉันเหรอลูกฉันผอมไปแล้วไม่กินใช่ไหมไม่ต้องกิน
เก่งจ้า เขามาขายอะไร อันนี้อะไร อันนี้เสื้อเหรออันนี้กางเกง อันนี้อะไรคะ
<laughs> มีผมนิดเดียวแต่ละทรงที่ผ่านมานึกว่ามีผมเยอะเออใช่ผมมันนิดเดียวนี่แหละออยถึงบอกไงว่าทำไมทำเก่งจังวะข้างหนึ่งมีอีกสี่เปียมีเขามีโอ้โหเหมือนผมเยอะ
โอ้โห อันนี้เขากินอะไรคะ ไอติม พี่วาพี่วามาดูนี่ไหมคะไหนพี่วาอ้าปากให้พ่อดูก่อน เขียวข้าวด้วย ใครอมข้าวนะจะไม่ให้อ่านหนังสือนะ เตรียมของก่อนถึงวันงานปิงปิงรื้อบ้านหาเสื้อหาผ้า นี่เก่านี่พับเกินไปพ่อใส่ไม่ได้ลดขายดีกว่าหุ้ย
มีออยมีหนังสือแนะนำในการเลี้ยงลูกไหม หนังสือหมายถึงว่าหนังสืออ่าน
ขายไหม ขายที่ไหนที่ไหนที่ไหน
หนังสือสอนเลี้ยงลูกหรือว่าหนังสือเอาให้ลูกมาอ่านแบบอย่างนี้
ปลาเสื้อปลา
แต่ถ้าหนังสือที่แบบว่าเป็นคุณหมอหรือนักจิตวิทยาเขียนในการเลี้ยงลูกอ่ะไม่มีเพราะไม่ได้อ่าน
เราจะใส่เสื้อปลากันอันนี้เสื้ออะไร ไม่รู้แหละ เสื้อดาวไง อุ้ยมีรองเท้าด้วย รองเท้าสียังสวยใส ซื้อไซส์ผิดไปใส่หลวมทุกคราถุงผ้าของแถมมากมายแบ่งเอาไปขายยังได้เงินตรา เขาจะทำอะไร นั่งนี้ไหม แก้วน้ำปากกาของขวัญเหลือล้น ใช้กันนั่นนาฬิกาเป็นของแจกตอนปีใหม่จริงๆจะไม่แม่เป็นของว่าง
วันเกิดพี่นุชด้วยจากดูไบ ไอวาไอวาเรียกพี่นุชสิพี่นุช
รวบรวมไว้บริจาคช่วยคนทุกข์ยากลำบากดีกว่า
พี่นุช อัญญาเรียกพี่นุชหน่อยพี่นุช
โตแล้วเริ่มไม่ทำอะไรละ
<laughs> ใส่หน้าอย่างเดียวเลย
เครื่องเราร้อนไหม
ร้อนนิดนึง
ไอโฟนเครื่องใหม่เราไปดูมาแล้วเรารู้สึกว่ากล้องหน้ามันดีมากเลย
หรอ
ก็มันมีความละเอียดมากขึ้นแล้วก็ถ่ายแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้ หมายถึงว่ามันจะแบบ นั่นแหละ อันนี้คือ
ราคาเท่าไหร่ก่อน
ที่ที่ดีอยู่อย่างเดียวหกหมื่นแปดหมื่นแพงสุด
ฮะ จริงเหรอ
แพงแพงสุดแปดหมื่น
บ้าปะวะ
สองเทอ่ะ
อ๋อแต่ก็สองเทนะแต่สองเทมันต้องเพิ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
หนึ่งทีคือหนึ่งเทคือประมาณหกหมื่นห้า
โอ้ย
วันงานเปิดร้านน่ารักปิงปิงชวนชักแม่เพื่อนซื้อหา พ่อแม่ช่วยปิงปิงจัดแม่ช่วยกวาดปัดพ่อแขวนเสื้อผ้า จัดร้านขายของมือสอง สิบบาททุกกองเลขกันเข้ามา เลขเข้ามาไหมเลขเข้ามาแปลว่าอะไร เลขเข้ามาแปลว่าอะไร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Health
House fish
กรุณาใส่บัตร Let's click the pictures and listen together.
อุ้ย คนนี้ใคร คนนี้ชื่ออะไรคะ
กรุณาใส่บัตร
เขาชื่อกะทิ กะทิเขาทำอะไรอยู่
กินข้าวแบบกินขนมถ้วยด้วยสิอายาใช่ทำไมล่ะ
เขาดูหวานกระปุก วันหยุดหลายวันไปเที่ยวกันไหมพ่อชวนเที่ยวไกลขึ้นเครื่องไปกัน มะลิกะทิหัวเราะเฮลั่นแต่งตัวเร็วพลันพร้อมกันเดินทาง
เอลิซา you learn Thai เอลิซาไปซื้อหนังสือสำหรับ
ขึ้นเครื่องครั้งแรกแปลกตาตื่นใจอยากมองเมฆไกลอยากเห็นฟ้ากว้าง
เขียนภาษาไทยโอเค เขียนภาษาไทย
เป่ายิงฉุบไหมใครแพ้ ไม่ใจ
How about Thai language?
ที่ริมหน้าต่าง มะลิได้ไปไปไหมคะ
It's hard?
คนนี้ใคร
พี่นุ้ยมีคนถามว่าซักเสื้อสีขาวของบ้านเราทำยังไงให้ผ้ามันขาว พี่นุ้ยทำยังไง
อ่ากินข้าวกับ
ชื่อยิ้มอย่างเดียวพี่นุ้ย ใส่น้ำยาอะไรพี่นุ้ยหรือซักปกติ
นั่ง
ขวดสีอะไรขวดสีอะไร
อ่ะนั่งดูนั่งดูพ่อ นั่งลงนั่งลงนั่งตักพ่ออืมอ่ะดูสิไหนดูคางพ่อสิ
อ่ะพี่นุ้ยไม่รู้
อืมคางพ่อเป็นไง พ่อพ่อเอามาถูแก้มอัญญาได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอ อัญญาดื้อป่ะ อัญญาดื้อไหมคะ
ทีพีไปโรงเรียนค่ะ
ของแต่งเที่ยวป่าทำไมมันมีหลายเล่มจัง
ป่องแป่งในส่วนใหญ่อะป้าหน่อย
พ่อสวนพ่อสอนผูกเงื่อนเพื่อนหาฟืนให้ช่วยกันก่อไฟทอดไข่หุงข้าว เฮ้ยเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย เขาทอดไข่อะไร ไปเที่ยวอย่างนี้บ้างนะเป็นสิ่งที่แบบนี้จะไม่ทำแน่นอน เข้าป่า
เออเข้าไปทำไมอ่ะ
กางเต็นท์นอนเนี่ย พระจันทร์กระจ่างฟ้าพร่างดูดาวผิงไฟไม่หนาวถึงเช้าหลับสบายไปนอนในป่าไหมคะ ไปไหม นอนกับใครอัญญาจะนอนกับใคร นอนกับหมีไหมพี่หมี นอนกับพี่เสือไหมพี่เสือ ไม่เอานอนกับใครดี
แล้วจะนอนกับใครอะคะ นอนกับนโบ
นอนกับพ่อพ่อได้ไหม
แล้วนอนกับหมามีได้ไหม
ได้ไหม นอนกับแบบนี้ได้ไหม นอนกับพ่อพ่อเหอะนะ please please อัญญา please อันนี้อะไรคะ ไฟเขาทำอะไรกัน เขามาแคมปิ้ง รู้จักแคมปิ้งไหมคะ แคมปิ้งดูสิ อันนี้เขาทำอะไรคะ
If you can read and write Thai, oh, you very smart.
รีบเดินขึ้นเขา
<laughs> Because I
เฝ้าแสงตะวันฉาย
I ฮะ
สายหมอกกระจาย
เป็นไรคะ
รายล้อมภูไทย ภูไทย เก็บเต็นท์เก็บขยะอย่าลืมนะดับไฟแบกเป้ลุยใหม่เด็กไทยรักป่า
คะ
เขาไปเที่ยวป่า
อ่านหนังสือเหรอคะ อ่ะมันจะต้องอ่านหนังสืออีกคนหนึ่งแล้วทำไงดี
อ่ะเราถือมั้ง โอ้โหเครื่องร้อนร้อน อ่ะขอบคุณเอ่อคนส่งดาวทุกทุกท่านนะครับคุณสิลินตาส่งมาสิบดวงนะครับ
แต่ไทยอันนี้ตั้งแต่แรกสุดเลย ในบ่ายวันที่ลมแรงเหนือ เออใช่
คุณออมส่งมาสิบดวงครับ
เหล่าลูกหมาอยู่ในร้านอาบน้ำแต่งขนสัตว์เลี้ยง ของเคที่กำลังเตรียมงานเลี้ยงวันเกิดเซอร์ไพรส์ให้กับ
เอ้า
ตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บเลย เป่าเป่าอะไรเป่าลูกโป่ง
คุณนัทธลิกาบอกว่าทำไมหลงรักครอบครัวนี้มากเลยแล้วก็ส่งอีโมจิมาเป็นรูปร้องไห้ทำไมอ่ะ มันน่าเศร้าเหรอรักครอบครัว
ไหนไหนรูปร้องไห้ไหนขอดูรูปร้องไห้ดิ อ๋อ ก็หลงรักจนแบบอย่างนี้หรือเปล่ารักจังเลยอย่างนี้
สาวๆไปโรงเรียนเมื่อไหร่ปีหน้าเนี่ยปีหน้า
มันพังเหรอลูก ไหนปวดปากยัง อมข้าวปะเนี่ย ไหนหมดปากยังโอ้ยอัญญาหมดแล้วมาอัญญาหมดแล้วอัญญาเก่งมากมีตบมือเลยอัญญากินข้าว
วันนี้สองสาวกลับมาใส่ชุดเก่า
ไหนเอา